ครับตอนนี้ผมลืมกระเป๋าไว้บนแท็กซี่คันนี้นะฮะ ผมกลับจากงานกาชาดเพราะว่าเมื่อสักพักนี้ผม ไปถ่ายทำงานกาชาดให้กับสภากาชาดจังหวัดนนท์นะฮะพอขากลับมาผมก็เลยลืมกับโน้ตบุ๊กไว้ที่เบาะหลัง โดยคุณอาชื่ออะไรครับ
สุเมธ
คุณอาสุเมธนามสกุลอะไรครับ
สวนลิน
ฮะ
สวนลิน
สวนรินเป็นคน
ชื่อเล่นชื่ออ๊อด
ชื่อเล่นชื่ออ๊อด เป็นคนที่ไหนครับ
คนร้อยเอ็ด
เป็นคนร้อยเอ็ดจังหวัด
ในจังหวัดร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิ
ร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ด
พอขับไปเห็นว่ามีกระเป๋าอยู่วนกลับมาให้เลยครับ และเป็นสมาชิกจสร้อยครับขอขอบคุณมากครับคุณอา ไออูของเราชื่ออูอะไรครับเนี่ย
ชื่ออู นี่ไง
สหกรณ์แท็กซี่อาสาสมัครจำกัด
ทส
ทศ1942 ร้องเรียนแท็กซี่โทร1584นะครับคุณอาอ๊อดเอาโน้ตบุ๊กกลับมาคืนผมขอบพระคุณมากครับ คนดีๆแบบนี้เราต้องสรรเสริญและก็ให้รางวัลก็ไม่เอาด้วยนะฮะไม่เอาอะไรเลยครับขอบพระคุณครับคุณอา
ครับ
ครับสวัสดีครับครับผมครับ